นมัส
นมัสการค่ะ อาจารย์
นมัสการครับ
เจริญพรคนไม่โจกเกอุผ้า
พาเฮงค่ะ
ผ้าแห้ง
หลงอยู่บ่เซาเนาะอาจารย์ก็ได้ชื่อเจ้อุ
อันไหนล่ะ มันเบื่อเบื่อตัวซุมื้อนี่
เอาเป็นเป็นจั่งใดครับอาจารย์คือเบลอครับ
หืม
บ่บ่ได้ฉันเช้าบ่ครับมื้อ
สารเมื่อวานก็สารโตแซ่บอยู่ตัวผู้ใดไปตึกปลามาตัวใหญ่ใหญ่
<laughs>
เพิ่นเฮ็ดคนอ้ายมาสู่สาร
ได้ปลาค่อใหญ่สองตัวครับตัวละโลกว่ามื้อนั้นได้ประมาณ
แต่ว่าโอ้ตำแจ่วเผ็ดซะเหลือเกินซั่นดอก
เผ็ดบ่ครับ
โอ้คนงานมาเห็นบ่
ได้ได้ปลาประมาณจัก10กว่าโลล่ะครับปลาค่อใหญ่สองตัวเท่าแข้งนี่เนาะบู๊ยแหขาดพระอาจารย์
เนาะ
ครับมันขาดแหใครอยู่ไปสองคน
นี่ค่ะ
ขาดออกด่างหนึ่งใส่อีกโอ้ยไล่ปลาค่อใหญ่อย่างมันเลยครับ
อืม เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหันไปยังไปไปตึกป่าไปพ้อปลาค่อใหญ่ไปโอ้ไปได้ปลาค่อใหญ่
ได้ปลาค่อใหญ่แล้วสองตัวพู้น
โอ้ได้คือว่าขาดแหซั่นน่ะ
เอาขาดแล้วก็หว่านใหม่ก็ถูกเนาะ
เอาคือว่าขาดแหแหขาด
คันบ่ได้จักสิเว้าความใดป่าอยู่ในสระ
เอ้าอยู่ในศาลก็ต้องมีความสามารถเดะครับจั่งค่อยสิ้เอาขึ้นมาได้เดะครับพระอาจารย์
โอ ย อย่ามาเว้า คันบ่ได้คันตึกป่าในสระบ่ได้พู้นไปไปไสก็ไปอย่ามาอยู่แถวนี้
โอ้ยอยากให้พระอาจารย์ไปตึกเบิ่งเด้ <laughs> บ่แม่นสระน้อยๆเนาะน้ำเพียงคอพู้น
สิบ่ลอยองลงบ่ติ
มันต้องใช้ฝีมืออยู่เดะครับพระอาจารย์
โอ้เห็นคนงานมาตัวคนงานเพิ่นสิมาทาสีประตูโค้ง
เอา เอาเริ่มแล้วบ่ครับ
สิเพิ่นเริ่มแล้วเด้
อืมแต่ว่าเซียนหาเพิ่นก็สั่งไว้อยู่ครับว่าสิเริ่มตอนใดก็โทรบอกเพิ่นเด้อว่าซั้น
อืมเพราะว่าก็สิหนึ่งกับก่อนสิลงมือมันก็เพิ่นก็ต้องเบิกเงินก่อนซี้นะ
อ๋อ
มันเป็นทุกอย่างตัวคือจั่งเฮ็ดหยังก็สร้างเพิ่นต้องเอาไปก่อน
สั่ง
อืมเพิ่นก็สิไปซื้อนั่นซื้อนี่เออนั่นล่ะ
เอ้าเพิ่นก็ไปซื้อของมาล่ะเนาะครับ ธรรมดา ครับ
คือจั่งเฮ็ดกุฏินั่นน่ะเพิ่นก็เบิกก่อน
ครับ
เบิกก่อน50,000พู้น
อืม
ช่วงนั้นใครอยู่เดะอยู่ช่วงนี้จักเฮ็ดจั่งใดจับขาสั่นก็บ่เห็นอยู่
ช่วงนั้น ช่วงนั้นถือว่าแนวทางนี่เข้าต่อเนื่องเนาะครับเนาะ ช่วงนั้น โอ้ย เข้าเป็นตาหน่ายอีหลี
แม่นบ่เข้าก็
เข้าฮอดสามตัวเข้าฮอดสองตัว
แม่นบ่เข้าก็ FC เพิ่นก็บ่ได้เกี่ยวกับเลขมันปวดอันซุมื้อน่ะ
อา FC สายบุญโดยตรง
อืมสายบุญนั่นล่ะ
นะครับ คือเพิ่นเห็นเฮ็ดเพิ่นเห็นสร้างเพิ่นก็มา
เดี๋ยวนี้
ร่วมบุญนำ
คือนี่ล่ะ นี่ล่ะในนี้แล้วก็สิฉลองประตูโค้งนี่ล่ะ
ที่ที่จะจะทาสีเสร็จคือจะฉลองก่อนเข้าพรรษาแม่นบ่ครับอาจารย์
เออจะถ้า เออวางซั่นน่ะ
ครับ
ว่าสิมันแล้วก่อนเข้าพรรษา
อัน คือว่างบประมาณตีไว้ประมาณเท่าใดครับที่ อั่น
ว่าตีไว้อยู่หั่นนั่น
ประตูโขง
เทิงค่าสร้างค่าอุปกรณ์ตีว่าสิบ่ให้เกิน50,000หั่นน่ะ
เทิงค่าช่าง เทิงค่าสีเทิงค่า
อืมแต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดนะแต่ว่าสิตีงบไว้สิบ่สิพยายาม save ๆจั่งซี้นะ
ครับ คือว่าสิให้ช่างเพิ่นลอกลาย ลายใหม่นะ
ลอกออกหมดเดี๋ยวลายใหม่เพราะว่าลายบ่คมนะ
ลายบ่คมก็เลยสิเอาลายใหม่
เออนั่นล่ะ
ครับ โดนบ่ครับอาจารย์ ถ้าสมมุติว่ามีงบประมาณแล้วก็
บ่โดนดอก เพราะว่าอั่นคันปั๊บนี่ก็เอาเงินให้สร้างแล้วเพิ่นก็สิไป หานั่งหลอกนั่งร้านมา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 ก็เพิ่นก็เอาลายออก
ครับ
แล้วมาขัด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 แล้วก็สิลายมันแปะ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 ตัวบัดนี้
โอ้ นั่งร้านก็ กอไผ่อยู่นาผมใกล้ใกล้นี่หลายอยู่ ให้เพิ่นไปตัดเอามามามาเฮ็ดก็ได้
ก็ไผหยังล่ะ
กอไผ่สังไพร ไผ่ไอ้เนี่ยครับ ไผ่น้ำหวานเนี่ยครับ
บอกว่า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 ก็ให้บ้าน
บ่ครับ ที่กอไผ่ที่เพิ่นเฮ็ดนั่งร้านนั่นล่ะครับ
อันล่ะอืมก็
หลายอยู่
บัดนี้สร้างมันเจ้าของก็ได้ขอเพิ่นว่าอย่าเอาแพงหลายจังซี้นะ
ครับ
แต่ว่าตั้งงบไว้หาน่ะ แต่ว่าจักสิเกินหรือจักสิบ่ทันได้รู้ดอก
อาจสิบ่ถึง
อืมอาจสิเกิน
หรืออาจสิหรืออาจสิเกินอ๋อ
เออนั่นล่ะ
เอ้า อันนั้นก็
อืม มันก็เป็นอันนั้นส่วนเฮ็ดดอกอืม
ครับ บัดนี้ มื้อนี้มีทีเด็ดนะครับ มีที่เด็ด คือว่าปู่ผาขาวมาบ่ครับอาจารย์
ผู้ขาวเพิ่นมาจากลาวเพิ่นเอาของมาให้
เอ้า ปู่ผาขาว ก่อนหน้านี้บ่เคยได้ยินว่าเพิ่นไปลาวจักเทื่อ
เอ้าสิไปรู้จักบ่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาให้เนาะมาจากมาแต่ลาวว่าซั่นเดะ
อันนี้คือสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เลยบ่ครับอาจารย์
เออ แต่ว่าเบิ่งใส่กันน่ะบุ้ยว่าซั่นมันคือมาอันเดียวกันโพดแต่หั้นว่าซั่นดอก
อืม แต่ว่าแนวทางของปู่ตาผาขาว สามรอบหรือสอง สองครั้งล่าสุดที่เพิ่นมาหรือสามครับอาจารย์ที่ว่ามันบ่เข้า สอง สองหรือสาม
หลังๆเพิ่นว่าเพิ่นเอามามันก็มีแต่40เท่านั้นตั่วหลังจากนั้นมาตะกี้เพิ่นบ่ค่อยมาเลยมาแล้วก็เพิ่นไปจักไปไส
ครับ
มันก็มา
ล่าสุดคือมาที่เอา 40 มาให้แต่ว่าก็บ่ออกดอก
อืมก็นั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมานี่เอา 40 มาให้
อืม อันนี้เพิ่นว่าเอาเอามาให้ว่าซั่นมาจากเอามาแต่ลาวดิว่าซั่น
เอามาแต่ลาว
อืมของฝากจากลาวว่าซั่น
เอ้าอาจารย์ครับ เดี๋ยวนะครับอาจารย์ รอบนี้ได้คุยนำได้คุยกันนำบ่ครับ
เออได้เว้ากับเพิ่น
โอ้แปลกเดะรอบนี้ ทุกรอบปู่มาบ่เว้าหยังเลย
อืม
นอกมาเขียนใส่หน้าประหน้าประตูกุฏิพระอาจารย์อย่างเดียว
หน้ากระจกหน้าประตู
น่ะเด้อเพิ่นเดให้พร้อมเนาะงวดนี้
เด้ให้ว่ามาแต่ลาวจั่งซี้บ่ค่ะอาจารย์
แต่กระดาษเอาของฝากมาแต่ลาวว่าซั่น
ของฝากแม่นหยังค่ะห่อทองบ่รึอิหยัง
เอากระดาษเป็นแผ่นกระดาษซื่อๆนั่นน่ะ
โอ้เอากระดาษมาให้อ๋อ
จักเป็นหยังบุเอามาให้ก็ได้เก็บเอาซื่อๆน่ะมาเปิดเบิ่งนั่นน่ะโอ้ยมันสิไปลาวบ่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
เอามาแต่ลาว
อืม
ของฝากเอามาแต่ลาว
อืม
ปาดโธ่บาดนี้คือว่าจั่งซั้นน้อ
แต่ว่ามันก็บาดนี้มาเปิดเบิ่งแล้วมันเอ้ามันก็มาตรงกับของปู่แท้ว่าซั่นดอก
ตรงกันกับของปู่
แม่นบ่ตรงกันบ่
โอ
แม่นแม่นแม่น
้ ตรงกันตัวครับพระอาจารย์
สังเกตเบิ่ง
ตรงเลยล่ะครับ ตรงตัวหนึ่งบ่ตรงตัวหนึ่งครับ
อืม
ตรงพอดีรึตรงเลย
ตรงตัวเก้าเก้าก็มี
ตรงพอดีบ่รึตรงเลยซั้นเดะ
ตรงนี่นะครับ ตรงตรงพอดีครับ ตรงพอดีเลย
อืม
เนี่ยขันพอดีคือสิเลย
ยังมีเลยอยู่
นะนั่นน่ะนั่นน่ะเพิ่นเบิ่งรถ FC เบิ่งรถปู่มาให้น่ะ
เอาเดี๋ยวเด้อครับบาทนี้สิเขียน เอเอาคือ มันน่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งดิครับ เป็นหยังคือมีสี่ตัวบาทนี่สันดิ
นั่นล่ะ
จังว่ามันตะลาวพร้อมนี่ล่ะ
ว่ามาแต่ลาว
เดี๋ยวเด้อบาทนี้
มันสิไปเอาลาวซะบ่
ปู
ว่ามาแต่ลาว
ตาปะขาว
ของฝากจากลาวบ่ มื้อนี้วันหยัง
วันนี้วันศุกร์ครับ
อ้าว วันศุกร์ มันสิได้ของฝากนำปู่อีหลีซะบ่
จังหวะผมกะ
เนาะ
โอ้ มีความหวังเลยนี่
บ่แล้วก็มันมันมันบ่ไกลกันกับตัวตัวอยู่นี่อยู่แล้วบัดตะกี้มันสิบ่คือกันจังซี่นะ
เป็นตัวเลขสี่โตวครับ ที่ปูตาปะขาวออกมา นะครับเก้าสองเก้าหนึ่งพระอาจารย์ครับ พูดถึงอ่ะ มัน มันเป็นจะที่ว่าเก้าเก้ากับกับบ่กับบ่กับบ่ผิดเด้เนาะครับเนาะเพราะว่ามีเก้าสองตัว
บ่แล้ว อืม
บาดนี้เก้าสองตัวจะว่าสองเก้าเก้าสองกับบ่ผิดคือกัน
อืมบ่
เก้าสองตัวก็เป็นเก้าสองสองเก้า
อืมมันมามันมาคือมาตรงมาท่งกัน
มาตรงกับที่ปูพุ่มไห้ไว้อ่ะเดี๋ยว อ่าเจโอว่า หลังจากคลิปแรกแล้ว หลังจากฝันตองวด ยังบ่เคยได้ความเคลื่อนไหวต่อจากนั้นว่าซั่นต่องวดที่ปู่เอากุ้งมากอง มากับนางรำเอากุ้งมากองไว้นางรำสิไปจับกุ้ง
สี่คน อืม
สิไปเอากุ้ง ถอยอย่าถอย บาดนี้ อันนั้นคือคลิปอันนั้นคือฝันต่องวดต่อมาคือปูมาอีกมาบอกว่าให้เอากุ้งไปสั่งครับพระอาจารย์เอาไปสั่งได้ 693.95 กิโล 693.95 กิโล บาดนี้ หลังจากสั่งเสร็จแล้วพระอาจารย์สิงตาน้อยเบิ่งเครื่องสั่งอีกรอบนึง เอากุ้งลงแล้วนี่ครับ เห็นเลขเก้าเก้านะเครื่องสั่งเป็นเครื่องสั่งดิจิตอลว่าซั่นบ่แม่นเครื่องสั่งที่เป็นเข็มครับท่านก็จะเห็นเก้าเก้าวับวับแวมแวมอยู่นี่ล่ะ ชัดแน่บ่ชัดแน่พระอาจารย์ก็เลย ก็เลยเขียนไว้เป็นตัวกันกันเบิ้ลเก้าเก้าว่าซั่นตอนนั้นเนาะหลังจากนั้นอีก นะครับ ปู่มาว่า เอาสามหนี เอาหนึ่งใส่แทน
อืม
ก็เลยกลายเป็นหกเก้าหนึ่งนั่นแหละครับ เอาสามหนี เอาหนึ่งใส่แทนอ่าแต่ว่าปู่บอกว่า
ลงมาพี่
เอาสิบเก้ากับหาเก้านะเอาลงมาพี่
อืมเพราะว่าเพิ่นแทนกันแล้วเพิ่นเอาลงมาตั้งใต้มาที่บาทนี่
ครับ
ตัวแทนกันนั่นเห็นบ่เอาลงมาตั้งใต้หมดอืมเพิ่นเอาตัวที่พระอาจารย์เน้นนั่นเลี้ยวไปเห็นเก้าๆน่ะทั้งเทิงไปทั้งเทิงบ่
เอาลงมาพี่ ครับ เอาเก้าเก้าไว้ทั้งเทิงนะครับ แต่ว่าหนึ่งเก้ากับหาเก้าเอาลงมาพี่ เอาลงมาพี่ แต่ว่าปู่บอกไว้ว่าบ่ได้บอกว่าเอามาข้างล่างนี่ครับ บอกว่าเอาลงมาพี่ซื่อๆ
เออ อืม
ครับเลขบ่ไปไสวนไปวนมาอยู่นี่นะครับ บาทนี้เท่านั้นบ่พอปู่มาย้ำอีก มารอบหลังมาปู่มาผู้เดียวบ่ครับ ที่เอากุ้งมาให้
อืม
อิ่มบ่
อิ่มบ่
แม่นบ่ครับมาถามว่าพากันอิ่มบ่
อืม ว่าก็อิ่มบ่
มาเอาเอาไปเอาไปกินให้มันอิ่มเทกุ้งออกมาอีกครับ กองเอเล่มัน FC ถามมาว่า มีแต่กุ้งใหญ่หรือเป็นปนกันทั้งกุ้งใหญ่กุ้งน้อยว่าซั่นครับอาจารย์
อืม
กุ้งน่ะมีแต่กุ้งใหญ่หรือว่ามีทั้งกุ้งใหญ่กุ้งน้อยหรือจั่งใด
กุ้งมะนาวนะกุ้งเอามาให้กินน่ะนะ
กุ้งบ่เน่า กุ้งเอามาให้กิน กุ้งกุ้งฝอยมีบ่ครับ
มีมี
มีนำกันหมดบ่
แต่ถ้าสิมีเก้าหนึ่ง
อืม
อิ่มบ่ติ
ครับ อิ่มบ่พากันอิ่มบ่ปู่ถามว่า
นั่นนี่มาแปลว่าปูว่าขาวมาอีก
ครับ บาดนี้นี่แหละครับตบท้ายคือปู่บักขาวมา มาตาลาวอีกต่างหาก ของฝากจากลาวสี่โต
มันสิแม่นเล่าวบ่ซั่นดอก
แต่ว่ามันแปลกที่ว่ามันตรงกันทุกเทื่อเลขบ่ตรงกันเด้อครับ ปู่ภูมิกับปู่บักขาวบ่ตรงกัน รอบนี้เลขตรงกันครับบ่ว่าจะเป็น 92บ่ว่าจะเป็น 99 นะครับบ่ว่าจะเป็น 91มาตรงกันมีหนำซ้ำสามตัวที่พระอาจารย์เขียนไว้ให้อะ299นะก็ก็เป็น 929เนาะอันนี้ก็ได้
มันนี่เดี๋ยวของปูปลาขาวน่ะเลขสี่ตัวน่ะ
ครับ
เพิ่นเอาออกตัวหนึงนี่
เนี่ยคือว่าจั่งซั้นครับอาจารย์
จักเพิ่นว่านั่น
เอาตัว
เอ้า
เพิ่นเอาออกตัวหนึงเพิ่นเพิ่นบ่กล้ากล้าถิ่มนี่เพิ่นลบออกเลยนะ
บ่ทัน เอ้าบ่ทันจบบ่ครับอาจารย์มันว่าจบ่แล้ว
บ เอาเอาส่ำนี้ล่ะว่าซั่นเพิ่นลบออกเลขหนึ่งออก
เอ้า
เพิ่นลบเลขหนึ่งออกเพิ่นก็สิว่ามีเลยที่เฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะแต่ว่าลบเลขหนึ่งออกแล้วมันก็สิเหลืออยู่929เท่านั้นแหละ
เอามาตอนแรกมีสี่ตัว
อืม
บาดนี้ว่า เอ้า ตัวนี้บ่เอาลบถิ้ม
เออ
ลบเลขหนึ่งออกเด้อครับ มันก็จะเหลือแค่เก้าสองเก้าครับ
มันก็จะไปตรงเลขสามตัวที่ให้หลักร้อยไว้นะสองเก้าเก้าแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะ
อื
มันมันแปลกมันว่าบัดบังเอิญกันพ้อกันบ่ซั่นน่ะ
ม คือบังเอิญคักแท้น้อบาดนี้
เนาะ
แต่ว่ามันน่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคือมาเอามาแต่ลาวนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เราเป็นเลขสี่โตวนี่นะ
เอาอันเลขที่ตัวเฮาก็ไปลองลาวเบิ่งก่อนตัว
เออ เอ้า แค่นั้นบ่พอ แค่นั้นไม่พอ
เลขลาวเฮาก็มีอยู่
เลขลาวที่พระอาจารย์ให้ไว้เมื่อวานนี้ครับ
อืม
พระอาจารย์มีเก้าหนึ่งกับเก้าสองนั่นนี่ครับลาวพัฒนาวัน
อืม
วันที่ยี่สิบหกนะมีพระอาจารย์เน้นไว้เก้าหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยเน้นไว้เก้าสอง
อืม
เก้าสองเก้าสามแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
อืม
นะครับ ตรงกับตัวเลขที่ปู่ตาบะขาวเอามาให้กับบังเอิญมาตรงกับเลขพระอาจารย์ให้ไว้เมื่อวานนี้
อืมนั่นล่ะ
หรือว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศก่อนบ่เนาะ
เนาะก็ไปลองเบิ่งตัวเพิ่นว่ามันแต่ลาวเนาะเฮาก็ไปลาวก่อนตัวตัวนั้นสี่ตัวนั่นน่ะ
อืม น่าสนใจอยู่เดะครับ
อืม
อืมมันสิมันหาบบ่วงนึงมันเบิ้ลบ่552บ่มัน
สองห้าห้าสองครับ
อันน่ะเลขสามตัว552
แม่นครับ เบิ้ลหน้า
อืมบัดนี้มันจะเป็น929มัน291ไม่ได้ซั่นบ่
สองเก้าเก้า
เออนั่นล่ะนี่ล่ะเอาไปเที่ยวลาวเบิ่งก่อน
ครับ
เลขปูปลาขาวน่ะ
เลขปู่ปะขาวไปเที่ยวลาวเบิ่งก่อน
เพราะว่าเพิ่นว่า มาแต่ลาวนะ
ครับ นี่ล่ะคำเว้าเพิ่นที่มันมันตะหงิดตะหงิดอยู่เนาะครับเนาะ
อืม มาแต่ลาวเพิ่นจะได้ลบดิเพิ่นว่ามาแต่ลาวน่ะ
ครับ
บ่ได้ว่ามาเอามาแต่ลาวแล้วบัดนี้เพิ่นมาจังมาลบออกดิบัดนี้เอาเพิ่นบ่ได้กาออกนี่เพิ่นลบออกเลยอะบ่เอาหนึ่งบ่ให้เห็นหนึ่งเลยจังซี่นะ
ครับ
มันสิเหลืออยู่929บัด
บ่ได้ขีดฆ่าแต่ว่าลบถิ้มเลย
ลบออกเลยลบทิ้งเลย
โอ้ ถ้า FC ท่านใดฟังคลิปนี้บ่จบนี่พลาดอย่างใหญ่เด้อครับ
แต่ว่ามันแต่ลาวนี่ป้าอาจารย์ก็ยังวนไปทั้งคนอยู่เดิต่างประเทศเพราะว่าสี่ตัวแหม
ครับ
อืม เนาะ
อืม
โอ้โฮ
สี่ตัว
เว้าคือเป็นตาคนมีโชคโดดสักแท้น้อบาดนี้เนาะ
โอ้โดโดผู้งบหลายน่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งเงินแล้วคือมี130บาทหนึ่งเนาะ
โอ้ยเว้าคือได้กูใช้น้อนั่นใช้น้อนั่นเนาะ
เอ้า จั่งใดก็นี่คือฝันล่าสุดของพระอาจารย์นะครับ แนวทางจากปู่ตาปะขาวนะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
บัดนี้อยู่ในบินใหญ่น่ะลบหนึ่งออกโลดอันเลขสี่ตัวปูน่ะ
ครับ
ปูบะขาวน่ะให้มันเหลือเก้าสองเก้า
ครับ
อ๋อ เห็นซี้บ่อาจารย์
เออหั่นน่ะ เพราะว่านั่นเพิ่นเอาหนึ่งออกนะ
ครับ
อืม
สี่โตสงสัยเพิ่นให้ลาวอีหลีนั่นน่ะ
อุ๊ย
โอ้ เนี่ย
ครับ
เนาะ
แม่นบ่
เดี๋ยวก็รอ รอลุ้นเบิ่งก่อนครับ
ก็สิแม่นก็ลองเบิ่งแหมโอ้บ่อย่าลองเถาะเอาอีหลีโลด
ลุ้นลุ้นมื้อแลงเบิ่งก่อน
เอาโลดเอาอีหลีโลด
ซะ อือ เนาะ
เอ้าก็ซั้นตั่วชัดเจนแล้วบัดนี้ ผมก็สิได้ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่แหล้วบัดนี้ 929 หาลอง ลองเบิ่งไว้เบิ่งจักใบ
คือสิมีอยู่ดอก คือสิบ่ย้านดอก
ปู่ สั่งความไป สั่งนี่แม่นบ่ครับ เว้ามาเว้าสู่เราเบิ่ง
เออก็ได้เว้ากันนั่นน่ะมีงวดนี้ที่ได้เว้า
ครับ
อืม
ตั้งแต่ผ่านมาปกติสิบ่ได้เว้ากันนะครับ มีรอบนี้ที่ได้เว้ากันนะครับ
มีแต่มา มาเขียนไว้ซื่อเนาะ
ครับ
มันบ่ทันกันจักเที่ยนั่นนะ
อืม
บัดทีนี้ได้เว้าได้จากัน
อืม
เอาของฝากมาจากลาว บัดเอาของฝากจากลาวแล้วพั้น จักหน่อยเพิ่นมาลบอันนั้นออกบ่หั้น ลบ ลบ
อืม
ตัวท้ายออกบ่
มันโลท้ายสงสัยจะเป็นเลขใหญ่หั่นน่ะที่ 929
อ๋อ
ครับ
มันบ่ไปไสมันวนมาติดกันอยู่นี่ล่ะว่าสิวางซั่นน่ะ
อืม
มันมาเข้ากับของปู่อยู่นี่บัดนี้
เขาของปู่ภูมินะครับเนาะ ครับ
มันจักสิเป็นจั่งใดล่ะวะนี่มันแค่ความฝัน
ก็เป็นแค่เพียงแนวทางความฝันเท่านั้นเด้อครับผม
เออ
ฟังแล้วก็ให้ไปพิจารณาดีๆ นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน
แต่ว่าอั่นฝากว่าของปู่ปะขาว
นะครับ
เอาไปลาวก่อนไปเที่ยวลาวก่อน
ครับ
อ๋อ
สี่โตน
ครับผม
อืม
แต่เก่าเพิ่นก็อยู่นำกันบ่แม่นบ่กับปู่ภูมิ
เพิ่นบ่ไกลอันนี้นี่เพิ่นไปหาเพิ่นก็ไปเพิ่นบ่ไกลอันนั้น
บัดนี้ว่ามาแต่ลาวรึผ้าขาวคนละคนบ่
บ่ล่ะกับผู้เดียวกันอยู่ผู้อยู่วัดนี่
โอ้ผู้เดียวกันเนาะ อ๋อ
อ้าวก็ชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
อ่าก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
ตัวนี้ตัว
ครับ ขอบคุณพระอาจารย์หลาย ๆครับผม
จ้า